แต่พีเจเนี่ยจะมีจุดแบบจุดดีด
อืม
จุดแบบป้างแล้วก็ใครก็หยุดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ผมไม่ได้กินเก่งสุดผมว่าพี่ไปกินเยอะกว่าผม
แต่ว่าถ้ามีคนแกล้งกันผมเห็นแค่นิวแกล้งพีเจ
จริงครับ
คนชื่อนิว ชื่อพีเจชื่อเลออนอยู่แล้วครับผม
ให้โอกาสอีกทีไหมเอาไหม
ไม่เอาผมเอาอันนี้แหละ
น่ารัก
ของผมเท่านี้เลยครับเพราะว่า ทุกคนน่าจะได้เห็นฉากกินมะละกอไปแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ทำไมใส่หัวมาเลยอ่ะ
ทีมงานเขาตั้งใจนะเว้ย
ขอโทษนะที่เราเป็นตัวแม่
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา
ต้องดู
ที่ไหน
ไอ้ฉืออี้ไง
GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับ รับรองว่า ชีเสิร์ฟแน่นอนครับ
สวัสดีครับ Today Play พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ครับ Today Play พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
GELBOYS สถานะกั๊กใจ ครับสวัสดีครับนิวเชียพักครับรับบทโฟร์มดครับ
สวัสดีครับ ไป๊ปมนภูมิครับ รับบทเป็นเชียนครับ
สวัสดีครับพีเจมหิดลครับรับบทบ้าบิ่นครับ
สวัสดีครับเลออนครับรับบทเป็นบัวครับ
ใครพูดเก่งที่สุดในกองคะหนึ่งสองสาม
พี่เจครับ
อ่ะน้องไปตอบใครคะ
เลออนนะฮะ
พี่เจครับ
เลออนนะ
ตัวเองครับ
คืออย่างเลออนเนี่ยเขาจะพูดเยอะเป็นแบบว่า stable เป็นมาตรฐานแต่พีเจเนี่ยจะมีจุดแบบจุดดีด
อืม
จุดแบบป้างแล้วก็ใครก็หยุดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ากราฟขึ้นสูงแล้วก็คือผมก็แพ้
แล้วก็ลงสุดก็ไม่มีใครพูดเงียบ
กราฟลงก็คือเงียบเงียบสนิท
เงียบ
ข้อสองนะคะใครเทคบ่อยที่สุดในกองค่ะหนึ่งสองสาม โอเค ทำไมถึงเลือกเป็นน้องนิวคะ
เพราะเขาเล่นหลายเทคที่สุดในกอง
ใช่
อ้าว
ซีนพี่นิวเยอะกว่าทุกคนแล้วก็เป็นซีนที่ละเอียดกว่าเลยมันเล่นยากกว่า
อ๋อแล้วก็เขาเป็นคนตั้งใจ ในซีนด้วยคือถ้าเขาไม่พอใจเขาขอใหม่ขอใหม่คือถ้าเขามีภาพที่เขาวางไว้แล้วแล้วมันไม่ถึงเขาจะเล่นใหม่จนกว่าจะได้
ข้อสามนะคะ ใครกินเก่งที่สุดในกองค่ะ หนึ่งสองสาม
พี่ไปดิ
โอ้โห
ยังไง
ไม่ ผมไม่ได้กินเก่งสุดผมว่าพี่ไปกินเยอะกว่าผม
มันคือกินเยอะหรือกินเก่งนะ
กินเก่งก็คือกินเยอะใช่ไหม
กินเก่งคือกินได้เรื่อยๆอะค่ะกินแบบ
กินแบบมีโอกาสก็กินอะไรเงี้ย
มีโอกาสก็กินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค
อ่าผม
ใหญ่พูดถึงตอนเข้าออฟฟิศ
อืม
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 ผมเองครับ
ใครขี้แกล้งที่สุดในกองค่ะ หนึ่งสองสาม น้องเลออนเลือกใครดีคะ อ่ะทำไมถึงเลือกเป็นน้องพีเจ
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ครับว่าพีเจเป็นคนแบบว่าสตาร์ทติดแล้วติดเลยเขาก็มีเขาเรียกว่าตัวเองไม่พอก็จะมีการเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่น ก็จะเป็นแบบว่าไปช่วยคนอื่นในการแบบแกล้งคนอื่นบ้างบู๊คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วฝั่งนี้ทำไมถึงเลือกเป็นน้องนิว
เพราะผมโดนแกล้งบ่อย
อืมผมเห็นเขาแกล้งพีเจแต่ว่าจริงๆกล้องนี้ไม่ค่อยแกล้งกันแต่ว่าถ้ามีคนแกล้งกันผมเห็นแค่นิวแกล้งพีเจ
จริงครับ
แต่ดูในสื่อได้นะครับว่าใครเป็นคนแกล้งใคร
รอดู Behind the Scene ไงทุก
อ่ะ
EP มีเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว
อ๋อโอเคไม่ใช่สิ
ใช้วิจารณญาณในการตัดสินนะครับผม
ใครขี้เซาที่สุดในกองค่ะ นอนนอนบ่อย
ขี้เศร้าคือซึมอ๋อ
นอนบ่อยชอบแอบหลับหนึ่งสองสาม อ่า ทำไมถึงเป็นน้องไปค่ะ
หลับบ่อย <laughs> แล้วเป็นคนที่หลับก็หลับจริงๆไม่ได้สนใจใครเลย
ผมอยู่ง่ายกินง่ายครับ
ข้อสุดท้ายนะคะ ใครชื่นชอบการทำเล็บเจลมากที่สุด หนึ่งสองสาม อ่ะทำไมถึงเลือกเป็นน้องไป
พี่วิเชียรมาศเนี่ยเขาชอบทำเล็บไงครับก็เลยชี้พี่ไป
แล้วทำไมถึงชี้น้องพีเจ
คือครั้งแรกเลยตอนมาแล้วเขาถามว่ามีใครเคยทำเล็บมาก่อนไหมมีแค่พีเจคนเดียวมั้งใช่ป่ะที่แบบเคยทำเล็บมาก่อนอะไรเงี้ยเคยทำเล็บเจลมาก่อนใช่
ซีรีส์เรื่อง GELBOYS สถานะกั๊กใจเนี่ยครับก็จะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับวัยรุ่น Gen Z ครับเป็นการสำรวจความสัมพันธ์ของเด็กทั้ง 4 คนครับก็ ดำเนินด้วยโฟร์มดที่ ได้ไปทำเล็บกับพี่วิเชียรมาศอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่วิเชียรมาศเนี่ยเขาก็เหมือนกิ๊กๆอยู่กับบัว แล้วก็ตัวเองรู้สึกว่าโดนกักก็เลยลากบ้าบิ่นเพื่อนสนิทเนี่ยครับเข้ามาในสมการด้วยครับผมด้วยตัวของโฟร์มดเนี่ยก็เป็นเด็กมัธยมปลายปกติเลยครับที่เหมือนกำลังอยู่ในวัยที่อยากเรียนรู้เรื่องความรักครับอยากมีความรักอยากมีสถานะกับใครสักคน แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าสดใสร่าเริงอาจจะดูแบบแก่นเซียวนิดนึงแล้วก็เป็นคนแบบชอบเอาชนะแล้วก็อยากลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
ครับก็สำหรับตัวเชียนนะฮะก็เชียนมาจากคำว่าวิเชียรมาศ คือพันธุ์แมวเลยฉะนั้นก็จะมี character คล้ายๆแมวหน่อยที่มีความแบบ อาจจะนิ่งๆสุขุมหน่อยลึกลับหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เหมือนเป็นคนแบบเดาใจได้ยากอะไรเงี้ยนะฮะไม่แสดงความรู้สึกออกมาชัดเจนแล้วก็เชียนจะเป็นคนที่ พื้นฐานชอบทำเล็บอยู่แล้วก็จะทำให้ทุกตัวละครรู้จักการทำเล็บด้วยการชวนบ้างหรืออะไรบ้างเงี้ยครับ
ของตัวละครบ้าบิ่นจะเป็นตัวละครที่นุ่มนิ่มกว่าทุกคนเลยครับจะเป็นแบบเหมือนด้านออกความแบบน่ารักนุ่มนิ่ม จะเป็นสาย support เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับไม่ค่อยมีแก่นของตัวเอง
บัวจะเป็นตัว แรงสุดในสี่คนนี้ก็คือจะมีความกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดกล้าแสดงกล้า ถ่ายคอนเทนต์เป็นคนที่ติดคอนเทนต์เป็น TikToker ที่ ถ่าย TikTok ทุกอย่างถ่ายคอนเทนต์ทุกอย่างในชีวิตเพื่อแบบมีจุดยืนของตัวเองเพราะว่า บัวเหมือนจะอยากเป็นคนดังด้วยแหละใช่ ความรู้สึกแรกคือหลังจากที่ผม cast เสร็จแล้วก็รู้ว่าพี่บอสเป็นคนกำกับ แล้วผมก็ไปไล่ดูผลงานอะไรเงี้ยแปลรักฉันซึ่งภาพสวยมากทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างเป๊ะ แล้วหลังจากนั้นตอนเวิร์กช็อปอยู่ประมาณน่าจะเดือนหนึ่งอยู่ดีๆมีพี่คนนึงมาบอกว่า เออเดี๋ยวเราจะถ่ายเรื่องนี้ด้วยโทรศัพท์ทั้งเรื่องนะแล้วผมแบบ ขมวดคิ้วเลยผมแบบ ผมดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องแรกเพราะอันนี้คือเรื่องแรกจริงๆเราจะมาถ่ายโดยโทรศัพท์ ผมก็แบบ ทำไมอ่ะทำไมไม่ถ่ายดีๆไปเลยอะไรอย่างงี้ทำไมต้องใช้โทรศัพท์ด้วยแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดผิดหมดเลยคือตอนที่เขาเอา block shot มาให้ดูการที่เขาแบบไปทดลองซีนแล้วก็ลองใช้โทรศัพท์ถ่ายจริงแล้ววิดีโอมาให้ดูอ่ะ ผมไม่เชื่อว่าเขาใช้โทรศัพท์ถ่าย จนกระทั่งผมไปเห็นตอนแบบเคสโทรศัพท์จริงๆที่เขาใส่ฟิลเตอร์หน้าโทรศัพท์อะไรเงี้ย ก็ มันออกมาเหมือนกล้องใหญ่เลยทุกคนคือ ความแตกต่างอย่างเดียวก็คือ จากหน้าชัดหลังเบลอจะเป็นหน้าชัดหลังชัดเหมือนกันซึ่งทำให้เห็นกิจกรรมต่างๆในเรื่องเพราะมันมีพวกกิจกรรมของเด็กวัยรุ่นการที่แบบซีนนึงเห็นสมมติว่าเป็นหน้าโฟร์โมสอะไรเงี้ยแล้วข้างหลังเป็นถนนสยามยาวๆเราก็ได้เห็นกิจกรรมของคนที่อยู่ข้างหลังสุดด้วยว่าแบบเขาเดินถ่ายรูปอะไรกันก็เลยตอนนี้ไม่ได้กังวลอะไรแล้วเพราะว่าผมรู้สึกมั่นใจมากในกล้องตัวนี้เป็นโทรศัพท์แต่ว่าการถ่ายทำก็ออกมาใน resolution 4K เหมือนเดิมซึ่งสามารถดูใน iQIYI Premium ครับผม
ของผมจริงๆเคยเห็นผลงานที่ถ่ายทำด้วยโทรศัพท์นะครับแต่ว่าที่ดูจะเป็นหนังสั้นครับแต่พอได้มาลองได้ถูกถ่ายเองซึ่งเป็นแบบซีรีส์เรื่องยาวเลย ก็รู้สึกว่าแบบประสิทธิภาพมันถึงกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยเลยครับสามารถทำเป็นหนังได้แบบออกมาจริงๆเลยก็รู้สึกว่ามีความประทับใจแล้วก็มันเหมาะจริงๆที่จะใช้ในการถ่ายทำเรื่องนี้ครับ
ถ้าพูดถึง เรื่องคุณภาพเนี่ยจริงๆมันเทียบเท่ากล้องใหญ่ได้เลยนะครับ คือโอเคกล้องใหญ่ก็จะมีฟังก์ชันในการที่ทำให้หน้าชัดหลังเบลอแล้วก็เป็นวุ้นๆเป็น bokeh ข้างหลังมากกว่า แต่ว่าด้วยโทรศัพท์เนี่ยก็จะไม่ได้ หลังไม่ได้เบลอขนาดนั้น แต่ว่าซึ่งข้อนั้นนะดันตรงกับซีรีส์หรือความต้องการของพี่บอสที่เขาต้องการให้เห็นแบบบรรยากาศหรือเขาเก็บ element ทุกอย่างในสยามที่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้มันเป็นแบบ เป็นบรรยากาศของหนังเรื่องนี้นะให้ทุกคนได้เห็นได้รู้สึกกับสิ่งนั้นรถเมล์หรือว่าเสียงรถเมล์หรือแบบคนที่เดินผ่านไปผ่านมามันคือความรู้สึกนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มีความยากกับการเล่นไหม ไม่ขนาดนั้นเนาะ
กลายเป็นง่ายขึ้นเนอะ
แล้วก็รู้สึกว่าแค่อยู่ตรงนั้นก็พออย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวผมว่าผมเคย ได้เห็นงานที่ใช้โทรศัพท์ถ่ายบ้างฮะพวกแบบ หนังคานหรือซันแดนที่เป็นหนังทดลองมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มิวสิกวิดีโอของ New Jeans ตัวหนึ่งเองก็แบบใช้โทรศัพท์ถ่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า ไอ้โทรศัพท์ถ่ายนี่มันน่าสนใจดีซึ่งของเราเป็นซีรีส์เลยมันก็แบบ มันน่าลองแฮะว่าแบบไอ้โทรศัพท์ตัวเนี้ยมันจะมาถ่ายเราทั้งเรื่องได้จริงไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบ กลายเป็นว่าพอเผลอมัน flow มากเลยฮะ การเคลื่อนย้ายทุกอย่างการเซตกล้องหรือว่าเป็น location ทุกอย่างมันเร็วขึ้นมากฮะ แล้วก็เหมือน ที่บางที่ที่ปกติกล้องใหญ่ถ่ายไม่ค่อยได้เนาะ อันนี้กลายเป็นแบบสบายเลยฮะเหมือนสมมติตรงนี้แบบ ต้องจำกัดจำนวนคนก็แบบโทรศัพท์ฟุบถ่ายแป๊บเดียวได้อะไรเงี้ย
ผมแค่รู้สึกว่า ตัวผมเองก็มาทันในยุคกามิยุคแรกๆนะแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของอายุอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมที่รู้สึกว่าโอเคใครอยากฟังอะไรก็ฟังอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเพลงเก่าๆผมจะชอบแบบย้อนไปฟังแบบว่าซีรีส์ฟูอะไรเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำให้มันรู้สึก คิดถึงณตอนนั้นมากกว่าว่าพอเราฟังเพลงเนี้ยเรารู้สึกอะไรณตอนนั้นเราจำภาพเหตุการณ์ณตอนนั้นได้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบ มันเป็นของความรู้สึกอะ
ตอนนั้นโดยพื้นฐานผมแบบอาจจะไม่ได้ฟังบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบพออยู่กับเพื่อนๆมันก็ฟังแบบวงล็อกอะไรกันบ้างอยู่แล้วอย่างเงี้ยเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยนะแต่เหมือนประมาณว่ากามิมันก็เหมือนแบบผ่านหูมาตลอดอย่างเงี้ยรักฉันเรียกว่าเธออะไรเงี้ยโฟร์มดหรือว่าแบบเด็กมีปัญหาอะไรเงี้ย
เด็กๆเป็นแบบเพ
ใครๆก็ต้องฟังอ่ะ
ลงโรงเรียนก็ต้องไปเต้นนะเนอะเด็กๆตอนแบบตอนเด็กๆใช่
เป็นเหมือนแบบเพลงประจำชาติอ่ะเขาเรียกงั้น ใช่ครับซึ่งมันก็คุ้นเคยแล้วผมก็เคยทำงานกับที่กามิกาเซ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลย มีความทรงจำที่ดีกับเขาอยู่แล้วก็เลย ดีใจที่ก็มีเพลงกามิโผล่มาอะไรเงี้ยครับ
ของผมจริงๆก็ฟังมาทุก generation ของกามิกาเซ่เลยครับตั้งแต่ยุคโฟร์มดจนถึงแบบเขาปิดค่ายเลยก็เป็น gen ที่ห่างจริงๆแต่ว่าพอฟังก็จะคิดถึงแบบสมัยเด็กๆตอนที่เหมือนพี่นิวบอกว่าแบบไปเต้นงานโรงเรียนหรือว่าฟังในแบบในห้องกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ของผมเป็นประมาณนั้น
ผมรู้สึกว่าในเรื่องไม่ได้เห็นความต่างของ gen ขนาดนั้น ผมว่าซีนเดียวใน EP 1ที่สามารถเห็นความแตกต่างได้คือซีนที่แม่ร้องเพลงนั้นแล้วลูกบอกว่าฟังเพลงนี้ทำไมมันแก่ อันเนี้ยน่าจะเป็นซีนเดียวในเรื่องที่ผมจำได้นะ เท่าที่จำได้ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เห็นความแตกต่าง แต่ว่ามันเห็นความเป็น Gen Z มากกว่า
ผมว่าของผมก็เป็นแบบสีพวกสีเงินโคมๆหน่อยแล้วเพราะว่าผมมองเล็บเป็นอ c เซสซอรี่มากกว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบเหมือนนาฬิกาหรือว่าสร้อยคออะไรเงี้ยผมว่ามันควรเป็นอะไรที่แบบใส่ได้ทุกวันเหมาะกับทุกชุดอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าการทำเป็นสีเงินน่าจะทำให้การแต่งตัวมันแบบช่วยนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนกัน
ของผมเป็นสีสันครับ ก็เป็นสีสันแต่ว่าก็ยังขอเป็นแบบสีสันที่มันเรียบหน่อยเรียบๆไม่แบบไม่นูนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนแบบใช้ชีวิตเร็วจับนู่นจับนี่เร็วการมีแบบนูนๆมันทำให้รู้สึกว่าต้องระวังก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นสีสันก็รู้สึกเป็นคนสดใสสีสันอะไรเงี้ย
ของผมน่าจะเป็นแบบสีขาวเรียบๆอะไรครับไม่ได้มีลายหรือว่าเป็นนูนอะไรแบบรู้สึกว่าอยาก มีเล็บที่สามารถแต่งได้กับทุกชุดสบายๆมากกว่า
ของผมน่าจะ สีใสผมอยากทำสีใสแล้วก็มีลายพวกลายดอกไม้หรือว่าลายลูกปัดหรือว่ารูปดาวข้างในแล้วก็ทับเป็นสีใสคือไม่ต้องมีสีพื้นแบบ อย่างเงี้ยแต่แค่เป็นลายแล้วก็เป็นสีใส
ถ้าเกิดมี3คนก็ต้องมีคนชื่อนิว ชื่อพีเจชื่อเลออนอยู่แล้วครับผม
เนี่ยแย่งแล้วเนี่ยแล้วจะตอบอะไรเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยพอแย่งปุ๊บก็เรียบร้อยเลยตอบอะไรเนี่ย
เอาชื่อจริงก็ได้ไง
เอาก็ได้โอเค อ่ะงั้นผมคงชื่อจัสตินบีเบอร์ครับ
ของผมคงจะได้ชื่อบ้าบินแหละ
ชื่อบัสไหม
อ
เลออนจูเนียร์เลออนจูเนียร์
ืม
Because of you I shine
กูโนกูโนชื่อ
ชื่อเล่น
อ๋อชื่อกูโน
เล่นชื่อกูโน
กูโน
เฮ้ยกูโนนี่ใช่
น่ารักน่าเอ็นดูน่าทะนุถนอม ของผมเท่านี้เลยครับเพราะว่า ทุกคนน่าจะได้เห็นฉากกินมะละกอไปแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ทำไมใส่หัวมาเลยอ่ะ
ลำบากแล้วพวกเรา
ไฟ แรงสะดุ้งเลิศครับ
ของผมเป็นค้นหาสับสนความรักการเติบโตความรู้สึก
ทำไมจริงจังเลยอ่ะ
เอ้าผมไม่เป็นแม่แบบว่าโอ้โหหล่อน่ารักอยู่นะ
อย่างนี้แหละ
อ้าว
ให้โอกาสอีกทีไหมเอาไหม
ไม่เอาผมเอาอันนี้แหละผมน่ารัก
โอเคโอเคโอเค
แมว มึน เม็ด มีความในใจ มีปัญหา
คำถามสุดท้ายแล้ว อยากให้น้องๆทั้ง4คนฝากข้อความถึงแฟนๆ และพร้อมฝากผลงานแบบสวม character ในซีรีส์ GELBOYS สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ ขอเป็นแบบภาษา Gen Z ด้วยได้ไหม
โหพี่
ก็ฝากเลยนะครับผม GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับอยากให้ติดตามไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเนื้อหาก็จะเข้มข้นมากๆขึ้นในแต่ละ EP ยัง spoil อะไรเยอะไม่ได้แต่ว่า กักไว้ก่อนแต่อยากให้ดูจริงๆ
GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับรับรองว่า ชีเสิร์ฟแน่นอนครับ <laughs> เม็ดบ้างไม่เม็ดบ้างครับไม่ได้เรื่องเลย
มีอีกมีอีกมีอีกมันได้อีก
ได้อีกเหรอมันจึ้งมากจนต้องฮอป
อืมเหยิน
ฮอปแล้วฮอปแล้วเหยิน เหยินแล้วไปทันคลินิกทันตกรรม
ใกล้ฉัน
ใกล้ฉัน
อือฮะ
<laughs>
อืม
ขอบคุณมาก
มันฝืนฝืนป่ะเมื่อกี้ <laughs> เอาซีนาม่าไหม
เอาที่ไหน
ซีนาม่าสองคนอิมพอไว้ตรงนี้เลย มาทีมงานเขาตั้งใจนะเว้ย
ขอโทษนะที่เราเป็นตัวแม่
เกี่ยวอะไรอ่ะ
<laughs> ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา
ต้องดู
ที่ไหน
ไอ้ฉืออี้ไง
เวลากี่โมง
3 ทุ่ม 45
ดูสดที่ไหน
ช่องวัน
กี่โมง
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้
วัน31ไง สองทุ่มครึ่ง
เชิด เชิด จบไหม
ออกไป
โซะจบ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย